Action.
อ้าวสวัสดีครับครับ ตอนนี้เข้าสู่รายการพริกจิ้มซอส เป็นรายการตอนพิเศษนะครับ ตอนนี้เป็นรายการของเด็กเลี้ยงหมา เราจะมาติดตามชีวิตจริงของเด็กเลี้ยงหมา กับเป็นการใช้ชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ เชิญตามมาทางนี้ครับตามมาทางนี้ เราเขาอยู่ด้านนี้อ้าวเจอแล้ว
อ่าสวัสดีครับอ่า
อ่า
สวัสดีพิธีกรด้วย
อ่าสวัสดีครับ
นี่ใครเนี่ย
ครับ ผมพริกจิ้มซอสมาจากรายการพริกจิ้มซอส
โอ้พี่จิ้มซอสแล้วผมกำลังกินไข่เจียวพอดีเลยพี่โอ้ยเดี๋ยวซอสซอสซอสพริกพริก
อ้าวไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรชื่อชื่อจริงชื่อจริงของน้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ ผมชื่อตาใจชัยมนัสอุดรครับ
แต่ตอนนี้ชื่อเล่นนะชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อสองครึ่งครับ
สองครึ่ง
ครับ ไม่ถึงสาม
เรียน ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้น
มสองครับ
มสองบ้านเป็นคนจังหวัดที่ไหนอ่ะเนี่ย
เป็นคนจังหวัดเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง
อ่ะ
อ๋อเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
อ่ะอ่ะง่ายๆเป็นเป็นเป็นคนที่ไหนอ่ะ
มันเกินมาร้อยหนึ่ง เป็นคนเป็นคนร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
เป็น เป็นคนอ๋อแสดงว่าน้องอยู่ที่นี่ไม่ใช่คนใช่ไหมไม่ใช่คนใช่ไหมนะ
อ๋อก็ค่อนข้างจะใช่ครับ
เอ่อ
ตอนนี้
อาชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างครับกับการเลี้ยงเลี้ยง
ก็ วันวันก็นี่ครับ
เลี้ยง
เดินตามหมาไม่มีอะไรครับ
เลี้ยงหมา
เดินตามหมาเดินตามหมา
เป็นหมา มันชีวิตมันลำบากไหมครับกับการที่เป็นเด็กเลี้ยงหมา
ก็ ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เชิงลำบากนะครับ ก็เดินตามหมาหมาพาไปไหนก็ไปตาม
พี่ดูการผูกด้วยดูการผูกด้วยพี่ดูการผูกด้วย
แล้วการใช้ชีวิตน้องตอนนี้สบายไหม
ดูการผูกด้วยพี่
ก็
แบบชิลๆหรือไง
ก็ค่อนข้างจะจะพอได้นะครับ
พอได้กับรายได้อะเป็นเด็กเลี้ยงหมารายได้วันหนึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยที่
ก็ก็ไม่ไม่ได้รายได้ครับ หิวหิวเมื่อไหร่ก็เดินเดินไปที่วัดนะครับ ไปวัดครับ
พาหมาเดินไปวัด
อ๋อแบบนั้นเลยใช่ไหม
นี่ครับดูหมาครับ
อืม
หมาผมหมาที่หมาที่เลี้ยงผมเอ้ยไม่ใช่หมาที่ผมเดินตาม
อ๋อเห็นว่ามีคนบอกว่าสนิทกันมากเลยกับกับหมาตัวนี้ครับถึงกับหอมแก้มกันดูดปาก
นี่ครับ ครับ ครับได้ได้ครับ
ดูดปากหมา
พี่น้ำก่อนพี่รู้สึกพี่จะเดินมานานน้ำก่อนพี่น้ำก่อนน้ำก่อนรู้สึกพี่จะเดินมานาน
ก็เป็นชีวิตอีกมุมหนึ่งของเด็กเลี้ยงหมา สังคมใบนี้ที่ยังมีมีอีกมุมหนึ่งที่มันสะท้อนถึงสังคมเราที่เราไม่เห็นนะครับ ในอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตเด็กเด็กเลี้ยงหมา
ปกปกติจะมีแต่หมาคนจูงหมานะครับ
ครับ
นี่หมาจูงคนครับ ผมเดินตามหมาครับ
โอเคครับโอเครายการวันนี้ก็จบไปแค่นี้ครับ เป็นรายการพิเศษตอนเด็กเลี้ยงหมา สวัสดีครับ